แต่ถ้ามันโดนจริงๆก็ไม่น่ามีอะไรละ story
ขอโทษด้วยตัวมันเองอ่ะมัน
พี่มีใครเล่นร้านไหม
คือมันมาขอโทษตอนไหนอ่ะตอนที่บอกเออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเคาน์เตอร์
เรื่องว่าไอ้ขอโทษ
พี่คุยกันอยู่สภาเหรอครับ
มันไม่มีใครโอเคหรอกเออ
คือไอ้ไอ้ไอ้นายมันไม่ได้ไอ้นายมันไม่ได้เป็นเด็กแบบพูดพูดยากนะเว้ยหวังลองลองคุยกับมันดูก็ได้นะน้องมัน
เข้าใจเข้าใจ
อาจจะดูแบบ
เคยเคยเคยคุยกับมันอยู่
เออมันอาจจะดูเกรียนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
มัน
แต่ถ้าถ้าคุยกับมันแบบปกติอ่ะ
มันต้องเกียร์ใน part แก๊งของมันอยู่แล้วถูกปะล่ะทุกคนอ่ะทุกคนมันต้องทำใน
ใช่ใช่แต่
part แก๊งตัวเองอ่ะ
แต่ถ้าคุยกับมันปกติอะมันมันคุยรู้เรื่องนะเว้ย
ใช่ทุกคนจริงๆในโอเคทุกคนอ่ะคุยรู้เรื่องหมดทุกคนมีบางมีแค่แบบบางคนที่แบบ
น้อง
อย่างอย่างแก๊งอย่างไอ้ดำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามนั้นอ่ะมันก็ต้องรับสภาพอ่ะอย่างไอ้พี่เบิร์นอ่ะ
เออเออจริงๆถ้าคุยกันจบได้มันง่ายกว่าไง
มันก็ไม่มีอะไรสุขอะไรแล้ววันนั้นแกดูแกพูดดิข้างนอกไม่เกี่ยวนะข้างในอย่างเดียวนู่นนี่โอ้โหไอ้เหี้ยรับสภาพเลย
ก็คือมันมันมันเหมือนมันยืนการว่ามันแบบกูไม่ได้แคร์อะ
อืม
เก็ตไหมอารมณ์ประมาณอย่างนั้นอ่ะ
มันจึงกลายว่ามันไม่ผิดอ่ะ
เออ
แต่ทั้งที่แบบคนมองทุกคนมองมันเสี่ยงเดียวกันว่ามันมันไม่ควรอ่ะ จริงๆจริงๆว่าไอ้เรื่องเนี้ยควรควรส้มไปด้วยซ้ำนะเอาจริงอ่ะ
อยู่ที่ไอ้นายแล้วว่าไอ้นายจะฆ่าหรือจะปล่อยอะตอนเนี้ยพูดพูดถ้าพูดแบบตรงๆอะนะ
เพราะ เอาจริง เอาจริงฆ่าได้เลยนะ
อยู่ที่น้องมันแล้ว
จริงๆนายนายสามารถทำได้เลยนะมันเป็นสิทธิสิทธิของเองอ่ะจริง
ไม่เดี๋ยวอยากอยากเคลียร์กันก่อนพี่แล้วก็เป็นตาม
ไม่
story ในเมืองก่อนอ่ะอยู่ที่เขา
เข้าใจเข้าใจ
เห็นปะ
อาจจะลดอีโก้
เข้าใจ
น้องมันน้องน้องมันยังยังให้โอกาสเลย
หรือเปล่า
อืม
ไม่ผมอยากลองคุยดูถ้าเขาไม่ไม่ไม่อยาก
ลองดูมึงดูดิ
ลองคุยก่อนก็ได้นายถ้าเขาถ้า
คุยก็ใช่ไม่ผมโทรไปหาพี่บอลนะครับแต่เขาไม่เห็นตอบกลับมาเลย
ลองลองลองดูเขาถ้าเขายังอีโก้หรือแบบยังยังทะนงอยู่อ่ะก็จริงๆจัดการได้เลยนะมัน
ผมอยากเล่นไปตาม
อยู่
story ก่อนอ่ะแล้วก็ใช่หนุกหนุกก่อนอ่ะ
ใช่ เมืองมันกำลังมันอ่ะเมืองแม่งกำลังโอ้โหเหี้ย
คือมันจะยกเรื่องนี้มาพูดก็ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยนายก็เคลียร์กับเคลียร์กับ
รันสุดอ่ะ มันจบไปนานแล้วเรื่องนั้นมันจบไปนานแบบไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เออมันเคลียร์กับเออมันนานมากแล้วอ่ะแล้วแล้วน้องก็ขอโทษแล้วก็ เคลียร์ไปแล้วด้วยอะ
อ๋อเรื่องเก่าเอามาลื้อใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่น่ามาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเออมันแบบ
แล้วแล้ว
มันยังอยากเล่นอยู่อะนะเข้ามาคุยกับนายน้องมันไม่ได้พูดยากเออถ้าแบบตรงๆเลยอะ
เมื่อกี้มันก็ตัดพ้อให้วอก่อนก่อนอันเนี้ยมันก็บอกว่าเฮ้ยถ้ากูโดนก็ปล่อยโดนเลยนะกูไม่ฟรีอะไรเงี้ย
เออผมไม่ได้อยากเขาโดนก่อนไงอยากแบบเล่นก่อนแล้วก็ถามเขาดูถ้าแบบเขาไม่อยากคุยก็ตามนั้นก็ได้พี่ผมจะได้ส่งแต่ถ้าเขาอยากคุยก็
พูดอย่างเงี้ย อืม ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอจบพี่รอพี่จบกับเทอร์นี่จีอ่ะแล้วก็มาคุยเรื่อง story กันแล้วก็คุยเรื่องเรื่องนั้นไปด้วยเลยถ้าเขายังแบบ
ไม่ไม่คุยเรื่องนี้แยกกันก่อนก็ได้พี่คุยเรื่องเนี้ยมันจะได้ไม่ต้องคาใจกันทั้งคู่อะพี่ เรื่องรีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เดี๋ยวเรียกไอ้บอลมาคุยด้วย
เออมันต้องมันต้องเข้าใจอ่ะตอนเนี้ยแม่งอยู่ที่มือไอ้นายอ่ะเก็ตป่ะ มีดอ่ะอยู่ในมือไอ้นายอ่ะ แทงก็ตายอ่ะ ไม่แทงก็รอดอ่ะ
อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบโอ้
อยู่อยู่ที่คุยกันแล้วอยู่ที่มันมันคุยกับนายแล้วคือ ไม่ได้ไม่อยากไปบังคับไอ้นาย get ไหมว่าแบบเออมึงปล่อยมันไปเถอะอะไรเงี้ยคือเพราะเพราะมันเป็น
ให้มาตัดสินใจเองเลยจริง
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันโดนด้วยไงเข้าใจไหม
ๆอืมเข้าใจน้องมันอยู่อะเพราะว่ามันจบไปนานแล้วมันไม่ควรรื้อมาเหมือนเรื่องเก่าๆที่แบบอะอย่างอย่างของเรื่องของหวังเอง ทุกคนก็รู้ถูกปะล่ะมันก็ไม่มีใครรื้อมานะ
อืมไม่
เข้าใจความรู้สึกทุกคนอ่ะ
เพราะคนคนที่โดนแบบเคยทำผิดแล้วแบบโดน
ใช่
ไอ้ไหมไหมไม่ไหม
ครับพี่บอล
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ไหมไหมไหมนี่ไหม
ครับ
ไม่ไม่หลุดจากเรื่องนั้น
ไหม
ได้พี่
ไอ้ที่มึงคุยกับกูอะกูทำแล้วนะไอ้ไอ้บอบออะ
จริงปะเนี่ย
จริงรอ
จริงปะเนี่ย
จริงจริงจริงแต่ไม่รู้แต่แต่แบบเป็นที่คุยนะก็คือจะวาร์ปมิติไปเล่นกันเลยนะเว้ย
อ่า
เอาไม่ไม่ก็คือแบบใครฟาร์มอยู่สมมติว่ามึงอยู่ LK ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
มึงมาลงทะเบียนปุ๊บ มันจะมี เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยมึงมากดลงลงทะเบียนปั้งถึงเวลาปุ๊บทางแก๊งมึงจะโดนย้าย
อ่าอ่า อ่า อ่า
auto เลย
อ่าเฮ้ย
ไปไปรถไม้กวาดดีปะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อสำหรับคนที่มีบัตรแก๊ง lk อะนะ
ของใครไม่รู้เนี่ย
ถูกต้องย้าย auto หมดทั้งชุด
ไปขับได้บ้างวะ
ถูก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 
แล้วมันจะเป็นมันจะย้าย auto แบบว่าคนในแก๊งยังไงอะพี่แบบเป็นเฉพาะคนในรายชื่อเหรอ
ใช่คนไหนชื่อทั้งแก๊ง
มันมันเป็นระบบมันจะเป็นระบบนั้นได้ใช่ไหม
ใช่ได้พี่เคลียร์แล้ว
เออขึ้นมาเลย
อ๋ออุ้ยเจ๋งว่ะ
feel นั้น feel นั้น
โอเคพี่
เด่นอยู่ปะเด่น
คร่าวๆเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอประกาศทีนึงแต่ทำแต่เริ่มทำแล้ว
ได้ได้พี่เฟียวเฟียวเฟียวอันนี้เฟียวอันนี้เฟียว
โอเคตอนนี้
เอ้ยไปไหนกันนะ ไปไหนกันนะ เขาไปไหนกันครับคนดู ทุกท่าน เฮ้ยไปไหนกันนะฮัลโหล รถกูพังแน่เลยว่ะช็อตนี้เรียบร้อยฮะไม่พังว่ะ รอดได้ไงวะ ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ยไปด้วยไปด้วยสิ
อยากขับรถ
อยากขับรถอาเด๋ลูกป้า
ปะ
หนูจะขับไปไหนอะ ไปเบลล่างนะ
นายเขาอยู่เนี่ยนาย
ไปเบลล่า เฮ้ยสุเรื่องเรื่องวอลแก๊งอ่ะที่ผมไปเสนออ่ะแม่งได้ผลเว้ยคนดู ได้ผลเว้ย คนดูจำมานี่ได้ไหมวอลแก๊งวอลแก๊งของ atk อ่ะคนดูจำได้ปะ ใครใครที่เคยดูดูของของ atk มา เคยเห็นปะ ถ้าจำได้นะ ตอนนี้กำลังจะมีครับ ผมไปผมไปผมไปเสนอกับพี่ก๊อฟไว้นาน นานแล้วแหละนานมากละ นานมากละผมไปเสนอไว้ไว้นานมากละแล้วแกบอกว่าน่าสนใจ แกอยากเอามาทำ ตอนเนี้ย ระบบอะทำไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ เดี๋ยวเขาจะประกาศประกาศประกาศ spoil ให้ลองใช้อะไรอย่างนี้ อันนี้คือมันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบว่าให้เราอ่ะให้ให้เฉพาะคนที่ที่ที่มีบัตรแก๊งในตัวที่มีรายชื่ออยู่ในแก๊ง lk อ่ะให้ไปกดที่ เอ็น พี ซี ถ้าสมมติว่าบอแก๊งมาเนี่ยให้เตรียมตัว ให้เตรียมตัวมามาที่สภาเลยแล้วก็แบบว่ามากดเริ่มกิจกรรมอ่ะแล้วทางแก๊งแม่งจะ warp warp ไป warp ไปอีก world หนึ่ง
อยู่ไหนวะรถอะ
warp ไปอีก world หนึ่ง
กูหลุด
ไม่ขึ้นด้วยดิ
แล้วก็เล่นเล่นวอลแก๊ง
ต้องเอาคนขับลง
โคตรมันอ่ะ มาแล้วว่าวอลแก๊งมาแล้ว
บอกลูกผมกระโดดลง
ไม่ขึ้น
เออผมไปเสนอมาเว้ยถ้าแกสนใจเว้ยไอบอลก็ชอบ
อยู่แลนด์มาร์ค
พี่ก๊อฟพี่พี่ก๊อฟก็สนใจ เฮ้ยไปไหนกันอ่ะ
ไปเบลล่าง
แลนด์มาร์กเหรอ
นี่ไงอยู่เบลล่าง
ไอเลอร์อยู่
แลนด์มาร์กเหมือนกัน
เนี่ยไอเลอร์เนี่ยทางตรง
ตรงร้านเก่าอะ
ตรงร้านเก่า
หน้า
ไม่ไม่มีรถ แลนด์มาร์กเหมือนกัน
แลนด์มาร์คฝั่งไหน
ไอ้ฝั่งไอ้ตรง งัดร้านนะพี่งัดร้านเก่า
คุยกับใครอ่ะ ใช่ใช่ feel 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 สมัยก่อน feel สมัยก่อนอ๋อเห็นละ
โอเคตอนนี้ copper เขาขายกัน rate เท่าไหร่อ่ะ
ไป
อันนี้คือ อันนี้คือเคลียร์หมดเลยนะครับ
ประมาณหก
ต้องการที่เคลียร์มึงคือมึงกับมึงก็ต้องไม่มีแล้วเรื่องเนี้ยหายไปแล้วอะ
คือจะไม่มีใครพูดถึงอีกผมก็จะไม่พูดถึงอีก
ครับ
คือ
เรื่องนั้นเรื่องนั้นก็คือจบครับ แต่เรื่องในเมืองที่เราเคยมีปัญหากันก็เรื่องในเกมครับ
อยู่เบลล่างครับ
ก็คือที่มาคุยเนี่ยคุยใน part ของข้างนอกเว้ย
ของเรื่องนั้นไม่ให้มันไปต่อ
ใช่
เรา
ผมจะได้ไม่ต้องส่ง
วันก่อนกูก็พยายามจะให้มึงคุยในใน part นั้นแล้ว แต่ว่ามัน
ใช่ใช่
มันมัน
ยังไม่ได้คุยไง
มันมันมันไม่ไปในทางนั้นสักทีอะ แต่เรื่องในเมืองก็คือยังยังเหมือนเดิมนะไม่
โดนกระทืบต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีพี่เต๋าอยู่ไม่เป็นไรหรอก นัดกันดีกว่า
ยาวอะ
แล้วมันไม่มีอะไรกับเขาแล้วเนาะ
มีอะไรก็พูดกับนายนายไปเลยนาย
ต้องไม่มีอีกแล้วนะเรื่องพวกเนี้ย
โต พี่เบิร์ด
ใช่ครับ
เคลียร์ใจไปเลยครับเคลียร์ใจ
ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์
เรื่อง
ถามเฮียได้เลยครับ
จบไปเดี๋ยวา
ครับเหมือนกันเลยครับ
ไม่มีแล้วบ๊อบ เรื่องเนี้ย
แต่แต่แต่
ขอไม่
หลังจบ
มีก็พอ
จากจบทวิตจีรอคุยกับโอเคต่อละเมื่อกี้พี่ก๊อฟแจ้งมาแล้ว
คุยได้รู้มืออยู่แล้ว
ตามนั้นตามนั้นแยกย้ายเลย
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมครับขอบคุณครับพี่บอล
ใบอะไรไม่มีการยกนะนายเหมือนเดิมนะกูยังยืนยันคำเดิมนะครับ
ผม
ไปเบิร์นไป อยู่ในนรกนี่แหละมึงอะอยู่ในก้าวเดียวลงนรกแหละ
โดนโดนเหมือนเดิม
แล้วก็เดี๋ยวมีบำ
อะไรนะลูกป้า ไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้นี้
จะฟังได้ไหม
เฮ้ยผมเคยโดนมาแล้วผมเคยโดนมาแล้วสามพัน
นี่ครับ
เจ็ดแสนใช่ไหม
ขายขายเลทเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นครับ
กระเป๋าหนึ่ง
เจ็ดขายไม่ออกหมดเลยเรื่องนี้
ขึ้นได้ยังอะลุง
หนึ่งศูนย์สี่ครับ
ขาดสอง
หนึ่งศูนย์สี่
ขาดอะไรบ้างอะลุง
ขาดมาเร็วกับอิด
โอ้โหขาดของง่ายด้วยเลย
ง่ายเหรอวะตี
ง่ายง่ายก็เฮียลุงขาดแบบขาดตัวตึงเลยอะ ตัวเต็งเลยอะของพวกเนี้ย บาเรลอะตัวดีเลยอะ
ไอ้นี่ไฟถึงมันจะตีติดสักทีว่าหนูเงินหมดบัญชีแล้วนะ
พี่ชายเจ็ด
แม่ง
เป็นคนเนี่ยมาเนี่ย
เปล่าเลยครับ
ถ้ามันแดงแล้วอะถ้ามันแดงก็คือจบเลยไง
เออ
เฮ้ยผมสมองเพชรจัดเลยว่ะวันนี้ของจริงว่ะ
สมองเพชร เอ้ยมามา